เอาไม่เอา ถ้าเห็นด้วยกับนโยบายของพรรคก้าวไกลอยากได้หรือไม่อยากได้ ถ้าอยากได้นโยบายแบบนี้ เห็นด้วยกับนักการเมืองที่เป็นลูกหลานชาวสิงห์บุรี เห็นด้วยกับนักการเมืองคนธรรมดาอย่างพวกเราที่จะไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องคนธรรมดาอย่างชาวสิงห์บุรีต้องเลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์อะไร เลือกเอ็ดดี้เบอร์5เข้าไปโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ค่ะ
มันทำให้ท่านนายกเนี่ย
ไม่สนใจ
เสียสมาธิในการทำงานหรือเปล่า
ไม่เสีย ไม่เสีย งานฉันก็ทำเท่าเดิมมากกว่าเดิมไม่ทำไปฉันโมโหก็เรื่องฉัน ฉันโมโหแล้วฉันทำงานกันแล้วกันยิ่งโมโหยิ่งทำงาน ทำได้สองอย่างโมโหด้วย สู้ตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรไปพลาดเลยไป
ท่านนายกห่วงอะไรบ้างในห่วงเวลานี้
เอายัง ไม่ห่วงจะห่วงอะไรเล่า
ก็เห็นหงุดหงิดอย่างเงี้ยห่วงอะไรเปล่า
ก็หงุดหงิดเพราะว่าหงุดหงิดไง
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติลุงตู่คนดีมือสะอาดอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ ใครจะเลือกก็เลือกไปผมเลือกก้าวไกลสู้ๆนะลุงตู่
พรรคก้าวไกลไม่มีปัญญาทำหรอกนะคะ คลิปเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของหัวคะแนนพรรคก้าวไกลคือพรรคที่พี่น้องประชาชนยอมจ่ายเงิน ให้ไปหาเสียง ประชาชนจ่ายเงินบอกว่าผู้สมัครไปหาเสียงหน่อยอยากเห็นป้าย อยากได้ยินรถแห่
ไอ้พรรคนี้มันงบน้อย แต่ก็เป็นพี่น้องประชาชนที่ไปที่ไหนก็เป็นกระบอกเสียงธรรมชาติ ป้ายที่มันโดนทำพัง ท่านก็ไปเย็บให้ ป้ายที่เขาเอาสเปรย์มาขีดหน้า ท่านก็ไปลบให้
ขอบคุณมากเลยนะครับ จะตั้งใจทำจะตอบแทนน้ำส้มเหล่านี้ ด้วยการทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน ขอบคุณน้ำส้ม ขอบคุณน้องมากจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับสังคมไทยครับขอบคุณ
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
โอ้ใส่เสื้อนี่มันได้กินเหล้าด้วยกันถอดถอด ถอดถอด
ถอดถอดเลยถอดเลย
กินเหล้าเลยถอด
ถอด ถอดเสื้อ
ถอดบ่เดี๋ยวนี้
ถอดมาเดี๋ยวนี้
ถ้าบ่ถอดไปไปปิกบ้าน เข้าใจ
เออนะกำบังอะไรอะ
อีกาจ้างอีกามาขนาด
เออมาขนาด
แต่เราเขาได้แต่ป่ะ
โดนกระทำจริงว่ะแกนนำแม่งโดนจริงมันมีคนติดคุกมันมีคนแบบฉุดกระชากลากถูคนแม่งโดนแกนน้ำตาจริงเนี่ย มันทำให้ คนที่ดูอยู่ที่บ้านคือเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาก็กลายเป็นว่า เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจากอีกฝั่งหนึ่งแบบตาสว่างเลยว่าอำนาจรัฐแม่งทำอะไรได้บ้างแล้วที่ผ่านมามันทำอะไรแล้วก็เข้ามาร่วมกับแกนนำม็อบของเราอำนาจจะกลับมาอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตมาสวัสดีแนะนำตัวให้ได้เห็นหน้าค่าตาไว้ค่ะไอซ์นะคะรักชนกศรีนอกเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะคะในเขตบางบอนมันเป็นนอกจากเป็นโอกาสมันเป็นอำนาจแล้วมันเป็นอะไรได้อีกหลายๆอย่างแล้วก็คนมีเงินแม่งก็ส่งตัวแทนของคนมีเงินเข้ามาเป็นสมาชิกในสภาแล้วก็เข้ามารักษาผลประโยชน์แล้วก็อำนาจของ
ไกลปานใด มันสิไปใส่ไปมาไปผู้แทนสิไปใส่จอยมาไปเฮา
อัดไปขั้นเพิ่นนั่นเลย
ว่าจังไดก็ว่าหันว่าอาจารย์ยังก็
ใจประสงค์แล้วเมียงแก้วก็สิดันฮอด
อ๋อใจประสงค์แล้วเมียงแก้วก็สิดันฮอด
เออ
เป็นการเลือกตั้งสสปราจีนบุรีเขต2อย่างเกียรติกร เพียรสิทธิ์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง มาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องปราจีนบุรีเขต2ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในครั้งนี้เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีมีความซื่อสัตย์เข้าสภา เลือกมาพัฒนาปราจีนบุรีเขต2ของเราให้พัฒนาก้าวไกลต่อเนื่องให้เป็น
เกียรติกร เพียรสิทธิ์เป็นสสปราจีนบุรีเขต2โหลดเลือกเบอร์หนึ่ง
พี่ครับ ขอถามหน่อยพี่ กฎหมายกับปากท้อง
กฎหมายกับปากท้อง
เกี่ยวกันไง
กฎหมายกับปากท้องเป็นเรื่องเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้อันนี้พูดบ่อยมากเพราะว่าถ้าเราแก้แค่เรื่องปากท้องอย่างเดียวไม่แก้เรื่องการเมืองสุดท้ายปากท้องก็จะดีอยู่แค่คนไม่กี่กลุ่มเจ้าสัวไม่กี่คนค่ะแต่ถ้าเราแก้เรื่องการเมืองด้วยนะคะเรื่องการทลายคุณผูกขาดต่างๆนะคะเรื่องการปฏิรูปทหารปฏิรูปตำรวจเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันมีผลกับเศรษฐกิจทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถพัฒนาปากท้องและการเมืองเนี่ยไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
แม่ว่า
จ้าแม่นแม่น
อย่าจะเห็นแต่เงินเขาผู้เห็นเงินเขานั่นคนเห็นแก่ตัวบ่มีคุณธรรม
จ้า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 แม่นแม่นแม่น
บาดนี้แม่ว่า ฟังเขาปราศรัยนี่แม่ล่ะ
นั่นละแม่นอยู่เห็นว่าฟังมื้อนั้นเนาะ
เออ
ยังว่าอยู่
อัน บาดนี้คันผู้ใดบ่มีปัญญาบ่มีวิชานั่น คิดไปโลด
อย่าได้แต่เงินเขาเอาแต่เขาอย่างมาเป็นอยู่นี่8 ปี 10 ปีอยู่นี่มันบ่มีพัฒนาไปเนาะ
เห็นว่ากูเฒ่าๆนี่กูเข้าใจดีเด้คันเพิ่นเว้าขึ้น บาดนี้ คันไปอยู่สมมุติว่าแม่ใจแม่นคันไปอยู่กับคนพาลก็บ่ดีเด้อลูกหลาน
จ้า
มันมีพิษ
จ้า
เฮาตั้งจิตตั้งใจเฮาดีๆ อย่าไปอิจฉาผู้นั้นผู้นี้บ่อิจฉาผู้ใดคันผู้ใดมีแม่ยกมือสิจ้า
นับ 30 ใช่ไหม ไม่นับ 14ดิต้องนับ 13 13เหลืออีก 4 วัน 14 วันเท่านั้นเองอีก 2 อาทิตย์เนาะเดินกันเยอะๆคุณเฟิร์นเดินกันเยอะๆคุณวรายุทธ์เนาะ2คนอย่า ท้อถอย อีก 14 วันทำงานกันให้หนักแน่นทำงานกันให้เต็มที่เนาะแล้วหวังว่าจะเจอทั้งสองคนในสภาเจอกันในสภาเจอกันในสภา
แน่นอนครับ
ขอบคุณมาก
จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับจะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังด้วยนะครับยืนยันนะครับ
ได้สู้นะทั้งสองคนนะเหลืออีก2 อาทิตย์นะ
สู้ครับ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 
เป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์ในการเมืองยาวนานที่สุดใช่ไหมพี่น้อง จะให้เด็กหนุ่มเด็กสาวเป็นนายกเอาไหมพี่น้อง เลือกพรรคพลังประชารัฐเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ประเทศไทยเราต้องเดินหน้าต่อนะคะประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อค่ะพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีนะคะประเทศไทยเราต้องเดินหน้าต่อนะคะเดินไปด้วยกันกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ลุงตู่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะไม่มีประวัติด่างพร้อยนะคะไม่มีประวัติด่างพร้อยนะคะ8 ปีที่สร้างผลงานให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะสร้างผลงานให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ก้าวไกลปังเวอร์
2บัตรสีเขียวกาเบอร์22พรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะ เบอร์22ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเบอร์22นะคะเบอร์22ค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ
เปียคือหญ้ากู้ชาติครับพี่น้องครับ นี่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครั้งใหญ่ครับ ขอไม้ด้วยป่ะปฏิรูปพลังงาน ขอไม้ สู้สู้ สู้สู้ สู้นะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับขณะนี้พวกเราพรรคไทยภักดีครับ มาพร้อมกับ พืชกู้ชาติหรือหญ้ากู้ชาติครับนี่คือเนเปียครับซึ่งจะเป็นหญ้ากู้ชาติจะนำไปสู่การปฏิวัติพลังงานครั้งใหญ่ของประเทศไทย นำไปสู่เป็นพลังงานสะอาดเป็นประเทศแรกๆของโลกที่จะผลิตพลังงานสะอาดทั้งประเทศไปสู่ค่าไฟฟ้าราคาถูกราคาหน่วยละ 2.50 บาท
ทักษิณ
อืม
ชอบการบริหารบ้านเมืองที่พัฒนา
อืม
ตอนเนี้ยเหรอ
เก้า อืม ไม่เอาแล้วเลือกก้าวไกล
ก็นั่นนะสิก็เลยมาทบทวนว่าไอ้ มันลงกันนะแต่ละบ้านมันบอกว่าเลือกใครเลือกใคร ถ้าไม่เลือกก้าวไกลให้ไปนอนบ้านอื่น ก็เลยกลับมาคิดว่าไอ้เด็กหลายบ้านทำไมมันพูดแบบนี้กัน ก็ มันก็น่าคิดเหมือนกัน เพื่อไทยที่ผ่านมา มันก็เอาคนเดิมๆอ่ะ เหมือนก็ตอบแทนกัน ลงสส
เออ
แต่เอ้ ก้าวไกลมันมีอุดมการณ์ อันเอาเด็กที่มีความรู้ มีความกล้ามีความตั้งใจ
โอ้โห
ลองผิดลองถูกเพื่อจะพัฒนาบ้านเราให้เจริญ
โอ้มันชื่นใจ
เออไม่ได้ไม่เกี่ยวบ้านของฉันฉันไม่กลัวหรอกแต่ฉันเลือกเพราะว่าเด็กมันมีอุดมการณ์ต้องเปิดใจให้เด็กรุ่นใหม่ ที่มันมีความตั้งใจที่พัฒนาบ้านเมืองจริงๆ
อืม
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น
งั้นแม่จะเลือกสรุปแม่จะกาก้าวไกลทั้งสองใบไหม
ปล่อยมัน เลือกสิสองเบอร์เลย
สองเบอร์เลยไหม
แน่นอน
อ้าว
แน่นอนก้าวไกลก้าวไกล
เบอร์อะไรเดี๋ยวก่อนก้าวไกลเบอร์อะไร
ก้าวไกลเหรอ
เออเบอร์อะไร
31ไง
อ้าวนึกว่าไม่รู้
เอ้ยรู้สิ
เออ
แหม
ผมยืนยันว่า ถ้าเราเป็นรัฐบาลทำได้ ถ้าพวกเราสนับสนุน
เป็นหยังคือมักประยุทธ์
มักประยุทธ์หลายหลายมักเพิ่นอีหลี ให้เพิ่นได้แน่เด้อ
เป็นหยังคือมักเพื่อน
มักเพิ่นเพิ่นอัน เอานั่นเอานี่ของประเทศไทยมาให้ ประชาชนดี
กาเบอร์ได้แล้ว
เบอร์22
เราไปเป็นสส เป็นครม.เป็นรัฐมนตรีทำได้แน่นอน ขอได้ไหมเนี่ย ชักเงียบแล้วเว้ยชักเงียบแล้ว
I campaign on the ground, the more I understand that this election is about people looking for a new face and new future. It's about finding new consensus for the new normal in Thailand after COVID, after geopolitics of Russia and Ukraine, after what's happening in Myanmar. So people are really thinking about the inequality of the country, whether it's a choice between profit and progress. So definitely we are challenging the status quo, and fighting the inertia within the system.
Good to have you on CGTN.
Yes, thank you very much. Glad to see you.
Well, President Xi Jinping has already made a keynote speech during the opening ceremony of the Second Belt and Road Forum for International Cooperation. What are the specific points that impressed you most?
ก็คงเป็นเรื่องของการที่
I am extremely impressed by the Belt and Road Initiative since it was launched by President Xi Jinping in 2013, and I've noticed that it has seen great progress and the participants have greatly increased.
แต่ละพรรคก็กำลัง เข้าสู่ตลาดการเมืองไปสอดส่องกันว่าคนไหนคะแนนดีบ้าง เอ๊ะคนไหนเคยเป็นสสมาก่อน คนไหนมีทรัพยากรเยอะ คนไหนมีเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ค้ำจุนเยอะ คนไหนมีโอกาสชนะเลือกตั้ง ก็กวาดกันมา ต้อนกันมา เข้าพรรคตัวเอง เต็มไปหมด นี่การเมืองแบบเดิมๆทำกันแบบนี้ แบบเดิมๆทำกันแบบนี้คืออะไรครับ สะสมจำนวนสสให้มากๆ โดยไม่คิดถึงวิธีการ ไม่คิดถึงอุดมการณ์แนวทางใดๆทั้งสิ้น เอาจำนวนไว้ก่อน เสร็จแล้วจะได้ไปเป็นรัฐบาล จะได้ไปเลือกช้อปปิ้งว่าจะดูกระทรวงอะไร แล้วก็เข้าไปบริหาร พอเป็นรัฐมนตรีสักพัก ก็จะต้องดูดซับทรัพยากรต่างๆ เอาเข้ามา แล้วก็เอามาทำทุนการเมืองต่อในครั้งถัดๆไป ประเทศไทยเป็นอย่างนี้มาหลายทศวรรษแล้วครับ แล้วพี่น้องอยากเห็นการเมืองแบบนี้อยู่ต่อไปเหรอครับ ไอ้การเมืองแบบประเภทที่ว่ารวบรวมคนมา แล้วก็มาทำหน้าที่เป็นนักสัมปทานคอยแย่งอำนาจรัฐกันทุกๆ4 ปี เข้ามาทีนึงก็เล็งแล้วครับว่าเราต้อนสสได้กี่คน เล็งแล้วครับว่าเราเก็บได้กี่คนเราแลกได้กี่กระทรวง เล็งแล้วครับว่ากระทรวงใหญ่ๆโครงการบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มมีอะไรบ้าง เล็งแล้วครับว่าจะโกยมาได้เท่าไหร่ เล็งแล้วครับว่าโกยมาเสร็จแล้วก็จะได้เอามาเป็นทุนทำการเมืองต่อในครั้งหน้า เราเป็นอย่างนี้มานานแล้ว การเมืองแบบคัดสสโดยเอานักสัมปทานแย่งอำนาจรัฐแบบนี้ต้องจบสิ้นเสียทีครับ แล้วมันจะจบสิ้นได้ พี่น้องที่ปทุมธานีต้องเลือกผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลทั้ง7 เขต 7 คนครับ เพราะพวกเราไม่ได้ทำการเมืองแบบที่เขาทำกัน ทั้ง7 คนนี้เป็นคนธรรมดา ไม่จำเป็นต้องหิ้วกระเป๋าตามนาย ไม่จำเป็นต้องเกิดในตระกูลการเมือง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆประจำจังหวัด เขาเป็นคนปทุมธานีมีความคิดความฝัน เขาเป็นคนที่มาอยู่ที่ปทุมธานีมีความคิดความเชื่ออุดมการณ์ของเขา แล้วเขาก็มารวมตัวกันเสนอตัวเป็นผู้สมัครให้พี่น้องได้คัดเลือก นี่คือการเมืองแบบใหม่ๆ ไม่ใช่ดูว่าใครเป็นตระกูลไหน ไม่ใช่ดูว่าคุณเคยเป็นสสมาก่อนแล้วก็กวาดมารวมกันแบบชนิดไม่เลือกหน้าไม่เลือกพันธุ์ไม่เลือกประเภทเลย แน่นอนครับทุกพรรคการเมืองลงเลือกตั้งต้องอยากเป็นรัฐบาลครับมีพรรคไหนลงเลือกตั้งแล้วอยากเป็นฝ่ายค้านบ้าง ทุกพรรคต้องอยากเป็นรัฐบาลทั้งสิ้นแต่การเป็นรัฐบาลต้องได้มาเป็นรัฐบาลอย่างสง่างามด้วย ไม่ใช่คิดถึงเรื่องจำนวน200 300 400เยอะๆไม่รู้วันหน้าจะ500หรือเปล่าไม่รู้คิดแต่เรื่องจำนวนโดยลืมอุดมการณ์ไปหมดลืมไปเลยครับว่าเอ้าไอ้คนคนนี้กลุ่มนี้เมื่อก่อนย้ายไปอยู่พรรคนู้นนี่เมื่อก่อนอยู่พรรคนู้นเอ้ายังโหวตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกอยู่เลยเอ้าถึงวันนี้คะแนนดูไม่ดีสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอ้าย้ายมาอยู่อีกข้างหนึ่งแล้ว เอาแล้วเดี๋ยววันหน้าสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอาย้ายกลับอีกข้างหนึ่งทำไงครับทีนี้ เอาเดี๋ยวสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอากระโดดกลับมาอีกข้างหนึ่งเอาการเมืองไทยจะเอาอย่างนี้เหรอครับ ตกลงแล้วเราจะมีสสเนี่ยไม่ได้ดูอุดมการณ์ความคิดเลยดูสภาพดินฟ้าอากาศ แม่เห็นแล้วก็แล้วมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยนี่วันนี้อายุ43แล้วยังเป็นอย่างนี้ครับนี่จึงเป็นที่มาครับว่าเราตั้งพรรคอนาคตใหม่แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราไปต่อที่พรรคก้าวไกลเขาถึงประกาศจุดยืนว่าเขาคัดเลือกคนที่ความคิดไม่ได้คัดคนจากปริมาณ แล้วเขาก็ประกาศชัดเจนว่า หากพรรคทหารจำแลงเข้ามาร่วมรัฐบาลหรือเป็นแกนตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลเขาก็เป็นฝ่ายค้านได้ไม่มีปัญหา ดังนั้นถ้ารัฐบาลชุดหน้ามีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชามีชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อไหร่พิธาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่มีปัญหา แต่ถ้าพี่น้องอยากเห็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเลือกก้าวไกลให้ถล่มทลาย7เขต7คนทั้งจังหวัด400เขตทั่วประเทศบัญชีรายชื่อบัตรใบที่2เลือกมันทั้ง2ใบทั่วประเทศไทยทั่วปทุมธานีครับ
ขั้นได้เป็นนายแล้วอย่าลืมคุณพวกภัย อย่าลืมพ้นพวกภัย ขั้นได้เป็นไงแล้วอย่าลืมขน้อยผู้อยู่คอย ขั้นได้กินลาบก้อยอย่าลืมแก้วแพ้วผักขั้นได้กินผ้าเงินผ้าค้ำอย่าจะลืมกระเบียนห้าง ขั้นเจ้าได้ขี้สร้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าจะลืมผมนายทองคำนี่ผู้เป็นเศร้าหน้าขี่รถไถขนกาขั้นได้เป็นแนวหนานายคนยามาดไงขั้นได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยกี่กระป๋อมนี่ละเบอร์ผมมักอ่ะ
ทีนี้ก็ลืมตาแล้วก็เปิดหูกันได้แล้ว ฟังเสียงของประชาชนซะ จะได้เห็นความจริงของประเทศนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเลือก
ก้าวไกลเนี่ยนะครับเขตเนี่ยได้ทั้งหมด 47.97 ผมคำนวณหยาบๆเนี่ยจะได้สสเขตเนี่ยประมาณ192 คน นะครับได้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอีก50รวมกันแล้วนี่242อันนี้จากโพลนะครับ แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยได้สสเขตเนี่ย 35.78% เนี่ยเทียบได้ประมาณ144 คนปาร์ตี้ลิสต์อีก34นะครับรวมกันแล้ว178สองพรรคนี้รวมกัน420เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าในวันที่14นะครับสัดส่วนการเลือกตั้งมันออกมาเป็นไปตามผลการประเมินในรอบนี้เนี่ยนะครับ การปิดสวิตช์สวเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้โดยสภาผู้แทนราษฎร นะครับอันนี้มันก็ต้องท้าทายกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วย แล้วมันก็จะไปสัมพันธ์อย่างนี้ฮะคุณอ๊อฟเมื่อสักครู่นี้คุณอ๊อฟก็ได้แสดงให้เห็นว่า 80% อยากปิดสวิตช์สว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น 80% นี้นะครับผมเชื่อว่า voter กลุ่ม 80% นี้นะครับมีแนวโน้มที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไปใน ทำนองนี้ นะครับนั่นคือก้าวไกลแล้วมาอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเพื่อไทย นะครับคราวนี้ประเด็นที่3ที่อยากจะเรียนว่าโพลนี้มันน่าสนใจมากๆตรงไหนรู้ไหมครับคุณอ๊อฟ มันน่าสนใจคือว่า ก่อนที่จะถึงโพลนี้คุณอ๊อฟก็ทราบดีว่าเวลาเราพูดถึงการจับขั้วรัฐบาลเนี่ย เรามักจะให้เพื่อไทยเนี่ยยืนหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ก้าวไกลเนี่ยพูดตรงๆนะเป็นพรรคที่ถูกเลือก เช่นเพื่อไทยจะไปจับกับพลังประชารัฐเพื่อไทยจะจับกับพรรคโน้นพรรคนี้พูดตรงๆนะ ก้าวไกลเนี่ยไม่เคยอยู่ในฐานะพรรคที่ยืนหนึ่งเลย ก่อนหน้านี้อยู่ในฐานะพรรคตัวเลือก นะครับตอนนั้นก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นพรรคหลักในการกล่าวถึงเสมอ แต่โพลนี้นี่น่าสนใจคือว่าวันนี้เนี่ยนะครับจากตัวเลขนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยกลายเป็นพรรคยืนหนึ่งแล้วเพื่อไทยสถานการณ์พลิกกลับกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นพรรคที่จะต้องสนับสนุนแนวทางของก้าวไกล